กยาเล่นไปเพิ่งอ,ออกมาจากลองนอนโอยร้อนหลายเดอ้ <c oughs> อวันนี้เจ้งามแต่นะคนนี้คุณนะาเจอจดทีห <c oughs> มายความอย่างหมายความว่าคุณน่าน่าเกลียจังเลยวันนี้เดอ้อ เขาบอกบอกว่านะกับพระองค์พานี่หน้าเหมือนกันถ้าเผื่อนานักเกลียพระองค์พานก็ต้องยิ่งนักเกลียกว่านะอ๋อะไม่จริงเหรอคะเพราว่าเดี๋ยวแม่ก็ต้องมาเกลียดด้วยไม่เขาบอกบอกว่าเขาบอกว่านากับหลานสองคนน่าเกลียดไม่เกี่ยวขอยังแห้งอยู่เลยเดี๋ยวก่อนนะ เราคิดว่าเราจะทำอะไรกันดีตอนนี้เอ่ยนอน <laughs> ก็ดีสักสอสำนาทีจะเสียวเวลานั่งเล่น,น,ลน,นพักกันหน่อยก็ <laughs> ดีร้อง <laughs> <laughs> เพลงกันดีกว่าเอาอใม,ม่แล้วจริงไหมคะ <laughs> ลำเพลินนี่ฟังหน่อยสิคะทรงลำเพลินในทรงลำเพลินนี่ฟังหน่อยสิคะทรงลำเพลินเป็นไหมคะแอลว่าลำเลยด้อเะไม่เป็นนะร้องซองโอเวอร์เดนโบลุกทุ่งขอเป็นอ่ะไอ้ทรงร้องให้ฟังหน่อยร้องให้สารลวงดีกว่าอ่ะพวกพัดทรงร้องวง ร้องเพลงไั้ไหมคะว่างนี่ไม่มีอะไรทําเลยสอร้องเพลงดีมากก็ไม่ว่างเราเพูาว่าตอนนี้ก็ลังนั่งกำลังแสดงอยู่บนเนี้ไม่ใช่ว่างเลยเนซ้สามับ การไม่เสีย Just see what everybody Wonderful feeling, wonderful day what he do, uh, My oh my, what a wonderful day.